ทีนี้จะบรรยากาศมา ติดมุมนะครับ อ้าว บรรยากาศ ร่มรื่นกำลัง กำลังดีนะครับได้เหงื่อ เอาละครับพ่อกับลูกนะครับเอาครับพ่อจับได้ครับพ่อราชาลูกปาดโอ้ โอ้ยติดเน็ตครับลูกนี้
โดดไม่ขึ้น
แต้มอยู่ที่อะไร โอ้โหสองศูนย์แล้วครับ ลูกนำสองศูนย์แล้ว เอาละครับที่โอ้ยแต่อีกแล้ว โอ้โหสามศูนย์ครับ ยอดเลยให้ชมบรรยากาศใกล้ๆครับความรู้สึกครับโดนนำสามศูนย์
เยี่ยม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  ให้ไปก่อนให้ไปก่อน
<laughs> ได้เหงื่อได้เหงื่อ
ให้ไปก่อน
เรามาถ่ายกันติดขอบสนามเลยนะครับ ตอนนี้สามศูนย์ ลูกออกครับลูกนี้ วันนี้นักกีฬามีสามคนนะครับ พอเสือไป เอาละครับนัดจับได้เอาแก้มาโอ้โหเตะมาลูกนี้แก้ไขไม่ดี ติดแน่นะครับหนึ่งไข่แตกตีไข่แตก หนึ่งต่อสาม เรามาถ่ายกันแบบนี้เลยครับพัว เอาละครับลากมาหน้าเน็ตหัวเอาจับได้จับลากลากมาเน็ตเอาแก้ไขครับตรงนี้ โอ้ยเสียครับตรงนี้ เรามาถ่าย ฝั่งน้องนั้นนะครับ ดูการจับลูก เสิร์ฟมา โอ้โหดูหลังเท้าเอาครับลากหน้าเน็ตแก้ไขไป โอ้โหแรงดีไปเลยครับออก ห้าเซน วะโอ้โห โอ้ยไม่ข้ามเกือบโดนกล้อง แต่เท่าไหร่ ขานด้วย สามเท่า โอ้ยเสียหายครับตรงนี้เสิร์ฟไม่ข้าม เสิร์ฟข้ามไปให้เขาเตะไม่ข้ามซะดีกว่า ให้เขาเตะข้ามมาซะดีกว่า โอ้โหเสิร์ฟดิว่าไงครับ โอ้ยลากไว้ไว้โอ้เยี่ยม เยี่ยมครับตรงนี้โอ้โหไม่ฟาวไม่เวอร์ครับตรงนี้
แต่ดีจัง
สวยงามครับ
ลูกล้นมาแล้ว
ใครชนะมาชิงกับผมอีกทีนะครับ โอ้ยเสิร์ฟดีครับท้ายสุดครับโอ้โห